สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับบ่าวชานคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดงานเลยพี่น้องมื้อนี้ วันหยุดพักผ่อน แต่โรงแรมเราเงียบพี่น้อง เหลืออยู่สามคนสี่คน ช่างก็บ่มีแล้วพี่น้อง ช่างเขาก็ไปหมดแล้ว ยังบ่ทันมาอีกอยู่ เหลือเฝ้าโรงแรมไว้สี่คนพี่น้อง บ่าวชานก็สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ย่างตรวจเบิ่งโรงแรม ถ่ายวิวให้พี่ให้น้องเบิ่ง โอ้ย หมาก็เห่าพี่น้อง กด เอ๊ะ หมาก็เห่าดีดีพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า มีคนมาย่างออกกำลังกายครับพี่น้อง กด นี่ก็หมากะจอมเห่า ลงพี่น้อง กด ไป ไป บรรยากาศ น้ำทะเลลงเลยพี่น้องเดี๋ยวสายๆบ่ายบ่าวสั้นกัน มาหาหอยคือเก่าพี่น้อง บ่มีหยังหลายพี่น้องคลิปนี้ หาย่างเล่นพี่น้อง มื้อเช้า อากาศดีกะ มื้อนี้ก็มีคนมาย่างหลายทุกมื้อบ่มีเลยพี่น้องเงียบ นี่เป็นวันหยุดยาว คนเขาก็มาเที่ยวหลายอยู่ โอ้ยจักแม่งอิหยังเนี่ยพี่น้องกัด เต็มบ่โลด โอ้ไป กัด มากางเต็นท์นอนดิพี่น้อง ขี่มอไซค์ กางเต็นท์นอนเนาะบรรยากาศดี ลมพี่น้องเบิ่งมื้อเช้าลม ลมดีอากาศดี โรงแรมข้างหน้าเป็นทะเลข้างหลังเป็นภูเขาพี่น้อง อันนี้บ่าวสั้นปิดได้เลยพี่น้อง บ่ให้เข้า บ่าวสั้นปิดไว้รถให้มาเข้ากลับรถกลับรถอิหยังอยู่นี่ เอา เอาเด้อ เอา ปิดไว้บ่ได้เอาแนวมามัด พี่ว่าปิดไว้เลยทางบ่ให้เที่ยว ให้ไปเที่ยวทางเขาด้านหลังครับพี่น้อง ทางผมเป็นด้านหน้าอันนี้เป็นด้านหลัง บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องคลิปนี้ เงียบพี่น้อง เป็นความเงียบ บ่มีหยังเลยเงียบ พี่ก็บ่อยู่พี่น้องพี่กลับบ้าน แม่บ้านพี่น้อง ใส่ซักผ้าอย่างคักเลยบ่าวชาญ ตื่นแต่เช้าซักผ้าฝนตกแท้มื้อนี้ ไปเบิ่งด้านหน้าโรงแรมพี่น้องนี่ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นภูเขา ลมเย็นสบายบรรยากาศ ดีพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวชาญสิพาไปไทย ป่าชายเลนพี่น้องสะพานไม้ สายๆพุ่นแหละ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง บ่าวชาญบ้านเมืองเตยนำเลยนะครับคลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ